สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง วงดนตรีพื้นบ้านในภาคเหนือกันไปนะคะ คาบนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ ภาคกลางกันดูบ้างนะคะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ก็จะแยกประเภทเหมือนกัน ดีดสีตีเป่านะคะ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้คุณครูก็มี มายกตัวอย่างนะคะ เพียงบางส่วนบางชนิดให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ตัวแรกค่ะ เขาเรียกว่าจะเข้นะคะ จะเข้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประเภทเครื่องดีดนะคะ ซึ่งก็จะมี3สาย เด็กๆเห็นสายไหมคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3สายนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่วงท่อนหัว แล้วก็ท่อนหางของเขานะคะ เขาจะมี เขาอันนี้เขาเรียกว่า นมนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 11 อัน อันนี้คุณครูไม่ทะลึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่านมจริงๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าท่อนหัว ท่อน หางนะคะ เขาจะมี ไม้ดีดจะเข้อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่ง ในตัวเครื่องนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ไม้แก่นขนุนนะคะ ในการทำเป็นตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวส่วนหน้าที่ของเขานะคะก็คือ บรรเลงในวงดนตรีประเภทต่างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยว ขอฟังเสียงหน่อยนิดนึงได้ไหม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเสียงของจะเข้นะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องต่อไปกันนะคะ ว่าจะเป็นเครื่องอะไร ต่อไปเขาเป็นซออู้ละกันนะคะ ซออู้นี้เป็นประเภทเครื่อง เป็นประเภทเครื่องสี นะคะ นี้นะคะ เด็กๆเห็นไหม ซออู้นี้เขาจะใช้เป็นกะโหลกในส่วนของกะโหลกมันนะคะ จะใช้เป็นกะลามะพร้าวนะคะ แล้วก็ขึงหน้ากองด้วยอาจจะเป็น หนังวัวนะคะ แล้วก็จะเป็นคันชักสีที่มีหาง ที่เป็นขนม้านะคะ อันนี้หางม้า <coughs> ในการทำคันชักสีนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวคันชักของเขานะคะ ก็จะมีหมอนหนุน ตัวนี้เขาเรียกว่าหมอนหนุนนะคะ ตัวเล็กๆที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ส่วนหน้าที่ของเขานะคะ ก็จะบรรเลงในวงมโหรีเครื่องสาย วงดนตรีไทยประเภทต่างๆนะคะ ก็จะบรรเลงในโทนเสียงที่ ทุ้มต่ำนะคะ นุ่มนวล ให้กับบทเพลงนั้นๆนะคะ อันนี้เขาก็จะมีลักษณะเสียงที่ทุ้มต่ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูบ้างนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ เสียง ในซอ ซออู้นะคะ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูเป็น ซอด้วง ซอด้วงหรือซอกลางนะคะ ในส่วนของกะโหลกก็จะทำจากไม้ไผ่ กะโหลกของมันนะคะ ก็จะทำจากไม้ไผ่คันชัก ก็จะใช้หางม้าเหมือนกันนะคะ เป็นประเภทเครื่องสีนะคะ ส่วนหนังหน้ากลองตรงนี้หนังหน้าตรงนี้นะคะ เขาก็จะใช้เป็นประเภทของหนังงูเหลือมนะคะ ในการ หนังงูเหลือมนะคะ ในการขึงหน้ากลองขึงหน้าซอตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่บิดที่ตึงเสียงของเขาเหมือนกันนะคะ มาดูมาฟังกันว่าเสียงมันเป็นยังไง หน้าที่ของเขานะคะก็จะบรรเลงในวงมโหรีนะคะ วงเครื่องสายแล้วก็วงดนตรีไทยต่างๆนะคะ ดำเนินทำนองให้กับบทเพลงนั้นๆนะคะ ในส่วนของต่อไปมาดู กองเครื่องตีกันดูบ้างดีกว่า ประเภทเครื่องสีไปแล้วเป็นเครื่องตีกันดูบ้าง กองยาวตัวนี้เด็กๆเคยเห็นนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่ากองยาว ลักษณะของกองยาวก็คือเป็นประเภทเครื่องตีนะคะ ที่ทำตัวไม้ตัวเครื่องของเขาเนี่ยทำด้วยไม้นะคะ ก็จะลวงตรงกลาง แล้วก็ขึง หน้ากลองนะคะ ตัวนี้ เขาก็จะมีการตกแต่งให้สวยงามโดยใส่กระโปรงก็อันนี้เขาเรียกว่ากระโปรงนะคะ แล้วก็สายก็จะให้มัน พอดีกับการที่เราการปรับสายก็จะให้พอดีกับการที่เราจะสะพายเล่นนะคะ ดูฟังเสียงกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ กลองยาวนะคะ ซึ่ง หน้าที่ของเขานะคะ เขาก็จะบรรเลงในจังหวะที่สนุกสนานคึกคืนนะคะ เช่นในการ ลำกลองยาวหรือลำเถิดเทิงนะคะในบ้านเรานะคะ มาดูตัวต่อไปเป็น ระนาดเอกนะคะ เขาจะเป็นประเภทเครื่องตีนะคะ เขามีวิวัฒนาการมาจากกรับนั่นเองนะคะ ดูจากรางของเขานะคะ โดยการก็เอามาเรียงกัน นะคะ แล้วก็ร้อยด้วยเชือก เขาก็จะมีเชือกร้อยนะคะ ติดกันเพื่อถ่วงเสียง ถ่วงเสียงด้วย ตะกั่วผสมขี้ผึ้งที่อยู่ข้างล่างนะคะ ใต้ระนาดเองนั่นเองนะคะ ระนาดก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 21 ถึง 22 ลูกนะคะ เขาก็จะนับ 1 2 3 เรียงไป เสียงของเขาก็จะมีความดังกังวานนะคะ มาฟังเสียงกันดูนะคะ คุณครูก็ชอบมากเลยนะคะในระนาดเอกนะคะ เขาก็จะเป็นตัวบรรเลงนำของวงนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นทำนองให้ทำนองนั้นมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ อันเครื่องสุดท้ายนะคะ เครื่องเป่ากันดูบ้างนะคะ เป็นขลุ่ย แล้วกันขลุ่ยตัวไหนดีนะ คุยอู้ อันนี้ก็จะเป็นบางส่วนนะคะ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ ขุยอู้ก็จะมีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ มีความกว้างประมาณ 4-5 เมตรนั่นเอง ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณเรียงแถวเขาจะมีรูที่เรียงนะคะ ประมาณ 7 รูด้วยกันนะคะ ก็จะใช้มือปิด ขุยเขาเรียกเป็นเลานะลูกนะ 1 เลา 2 เลาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้าที่ของเขานะคะก็คือดำเนินทำนอง สอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในบทเพลงนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ แล้วแต่ลักษณะของขลุ่ยนะคะ มันก็จะมีหลากหลายประเภท เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างในขลุ่ยอู้ตัวนี้นะคะ เสียงของเขาเป็นยังไงฟังกันดู อันนี้ก็เป็นลักษณะของเสียงนั่นเองนะคะ งานที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ งาน แล้วก็ให้เด็กๆเลือกเครื่องดนตรีที่ตนเองชอบมา1เครื่องนะคะ แล้วก็วาดให้เรียบร้อย ในข้อที่1เขาจะถามว่าชื่อเครื่องดนตรีที่เด็กๆวาดนั้นชื่ออะไรนะคะ ข้อที่2เครื่องดนตรีประเภทใดนะคะ เป็นดีดสีตีเป่าหรือว่ายังไงนะคะ เสียงของเครื่องดนตรีนั้นเป็นยังไง แล้วก็ดนตรีนั้นทำหน้าที่อะไรนะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวทักมาถามคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตอบให้นะคะ สำหรับวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ